ในคลิปนี้เนี่ยถือว่าเป็นคลิปที่ผมเล่น allianแล้วบวกได้มันที่สุดในซีซั่นนี้เลยก็ว่าได้ ในแต่ละ fight เนี่ยผมรับ damage ไปหมื่นกว่าทั้งนั้นเลย และเกมนี้จะมันขนาดไหนนั้นเชิญรับชมได้เลยครับ
Quillen could save my brethren.
เอาละครับก็ตัดเข้ามาในตัวเกมกันเป็นที่เรียบร้อยนะ ในเกมนี้เราได้โชลินกับยีน่านะครับผม ส่วนนี้ก็จะเป็นไอเทม rune พลังแฝงที่ผมใช้ในเกมนี้นะ ก็จะเป็นเซตเกราะไฟนะครับผม เพราะว่าเวลาเจอยีน่าเนี่ย ส่วนใหญ่ผมออกเซตเกราะไฟตลอด แต่ว่าถ้าเกิดฝั่งนั้นมียีน่าแล้วก็มีไฮยาเตะอยู่ด้วยเนี่ย ผมจะออกเป็น full damage ล้วนเลยนะ อันนี้ดูทรงแล้วเขาน่าจะตีตัวเล็กอยู่ เราก็ฟาร์มไป นะให้เขา
I cannot give you this jade pendant.
เคลียร์ในป้อมไป
It was a gift from someone very important to me.
เสียใจด้วยแต่ผมได้ เอาแล้ว flick ด้วย โลกนั้นเราเนี่ย โอเค ยีน่าไม่มี flick แล้วนะ มีทีก็ประมาณ2นาที54นะครับผม อันนี้เจอหน้าแล้วก็ต่อสักนิดหน่อยนะครับผม โอเคก็ได้นิดนึงนะ ลาเด็กต้าจบล่างด้วยนะ
The Fiend's world is tumultuous as usual.
แต่เราก็ออกได้ นะ ไม่มีปัญหาครับ
I thought Quillen could save my brethren.
รอเคลียร์คลิปในป้อมนะ
ฝากดูแลป้อมด้วย ป้อมเลนกลาง
แล้วนี่เขาจะได้ผมในป้อมจริงๆเหรอ เกินไปเปล่า เอาดิ ผมมีอันติแล้วนะ สู้ได้ครับ ไหวเลย โอ้ไม่รู้ว่าเขาเนี่ยไปเอาความมั่นใจมาจากไหนที่จะมาได้ผมในป้อมนะ สบประมาทอาเลนผมเกิน
An enemy has been defeated.
Streaming Blue!
บอกเลยว่าตอนนี้เนี่ยตังเรานำเยอะนะ
ระวังพุ่มไม้ ด้วย
You, over there! It's not right to steal from others. I cannot give you this jade pendant. It was a gift from someone very important to me. Streaming Blue! I hope to find a trace of her, even the faintest one.
ทำลายศัตรูทั้งหมด เริ่มการวางกำลัง
เราต้องออกก่อนนะ ถ้าเราอยู่ต่อเนี่ยเราจะโดนไฮโน่ปาหอกฟรี แถมฝั่งนั้นเนี่ยยังมีเซเนียมบินลงมาอีกนะ
Slayer has been defeated.
เดต้าดูทรงเมียนติแน่นอนนะ ถึงกล้าเข้าขนาดนี้ เดี๋ยวเราแค่ต่อเราก็ออกนะ โอ้ แล้วผม skill 2ไม่ติดอีก ทั้งที่ผมก็ลาก skill 2ก่อนแล้วนะ ฮันนั่นแน่ ช้าไปเพื่อน
ฝากดูแลป้อมด้วย แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออกไป
The Fiend's world is tumultuous as usual. I thought Quillen could save my brethren, but
โอเค เขาใช้ skill ไปแล้ว เดี๋ยวเราบวกสักหน่อยนะ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
โอเค อันนี้เราเรียน skill ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ บวกกับเขามี Vanguard ช่วยตีด้วย
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
An enemy has been defeated. Give you this jade pendant.
โอเค ได้กรอบไฟเต็มชิ้นแล้วครับ
It was a gift. I hope to
ถ้าเกิดยีน่าเนี่ยใช้ skill หนึ่งพุ่งมาเรา ulti หลบแบบนี้ แต่มีเซเนียบินลงมาแบบนี้เราก็ออกเลยครับ ไม่อยู่นะ ถ้ามียีน่าแค่คนเดียวเนี่ย ผมว่าไหว
Dragon has been กระจายกันออกไป รอก่อนกำลังไป
โอเค ทีมเราไม่มีใครมาเราก็ต้องปล่อยนะ
Your tower has been destroyed.
The Fiend's world is tumultuous as usual. I thought Quillen could save my brethren, but
ฝากดูแลป้อมด้วย
โอเคเดี๋ยวเรา warp ไปกันบนครับ หวังว่าเขาจะไม่มี ulti นะเด็กต้า
ป้อมเลนมังกรของเรา
ถ้าเกิดมีเนี่ย ผมซวย
ตี
โอ้โหมีด้วยซวย โอเคไม่เป็นไรเอาใหม่นะ
ระวังพุ่มไม้ด้วย
แล้วจังหวะนี้โตโร่บอกให้โจมตี ซึ่งผมอ่ะสู้ยีน่าได้นะ แต่ประเด็นคือผมว่าเขาอ่ะยังไงก็ไม่ได้อยู่คนเดียวครับ เซเนียลก็เตรียมลงอีก แต่ในเมื่อโตโร่อยากบวกแล้วก็จัดให้เขาหน่อยครับ นั่นไงผมว่าละเซเนียลมาแบบนี้ โอ้โห โลกันหมดเลยนะ ยีน่าฟิกด้วยนะครับผม รับไป 14,000 นะ
super creep ถูกส่งออก
อันนี้เรามาดักรอเพราะว่าฝั่งตรงข้ามเนี่ยเอียงลงล่างมานะยังไงก็ต้องมาตี dark แน่นอน ไม่ต้องไปสนแทงนะ รอ carry ครับ
As usual. I thought Quillen could save my brethren, but...
โอเคเราเอา carry ให้แล้วนะ ที่เหลือก็ตีไปครับ เรา16 stack แล้ว ตายไม่เป็นไรนะ เอาให้ได้เยอะที่สุดครับ โอเคผมเก็บไปได้2นะ ที่เหลือก็ขึ้นอยู่กับเพื่อนแล้วครับ ก็แค่นั้นแหละ จังหวะนี้เซเน่อยู่คนเดียวแบบนี้ น่าจะรอดยากนะ โอเคได้ไป1นะ เดต้าน่าจะมี ulti แต่เราถอยไม่ได้แล้วนะ ตีสู้เลย โอเค ดีนะผมมีเทลช่วยยิง ถ้าเกิดไม่มีเทลเนี่ย น่าจะไม่ไหวนะ ชิ้นต่อไปเราออกเป็นเคียวนะ หลังจากเราได้เคียวมาแล้วเนี่ย เราจะรับได้เยอะละ แล้วผมเห็นไฮโน่อยู่ข้างบนคนเดียว ถ้าเกิดยังไม่กลับเนี่ย มีสิทธิ์ตายนะ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยเราแรงมากครับ
Quillen could save my brethren, but...
โอ้โห หายไปเลยนะ แรงมากครับ นี่ขนาดผมเล่นเซตเกาะไฟนะ ถ้าผมเล่นเซต full damage ล้วนเนี่ย หายไวกว่านี้อีกบอกเลย
HP เหลือน้อยแล้ว กลับบ้านก่อน
มาผมได้เคียวแล้ว และยีน่ายังไง เล็ง carry นะ นี่ไงผมไม่ยอมตายคนเดียวหรอก เอา carry ไปด้วยแค่นั้น
A few moments later.
โอเคเพื่อนกำลังขึ้นบ้านนะ เราช่วยดันป้อมอีกแรง
ถอย
From others.
ระวัง Dark Slayer ให้
มาตอนนี้ของผม full หมดละ เดี๋ยวได้ก๊อตแล้วเราใส่เลย เหมือนเดิมครับ เอา carry ก่อน โอเค ผมได้ยีน่าด้วย เท่ากับผมได้ไป2เลยนะ ที่เหลือเพื่อนก็น่าจะจบได้ละ โอ้โห แล้วผมรับไป 13,000 เลยนะ โอเค ดูเหมือนเพื่อนจะจบได้แล้วนะ โอเค ก็จบกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะสำหรับเกมนี้ ก็ถือว่าเป็นเกมที่บวกได้มันมากๆนะ และแน่นอนครับว่า MVP เป็นใครไปไม่ได้นอกจากผมนะ บวก2ดาวเลยนะครับเกมนี้ damage ที่เราทำไปในเกมนี้เนี่ย 33.0% รับ damage ไป 32.1% โอเค สุดท้ายนี้ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกดติดตามให้ผมด้วยนะเพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ